สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยเพิ่มชั้นป.5 เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์ หมวดคำกริยาและคำที่ใช้บ่อยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์กันก่อนนะคะ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 นะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระนามเต็มว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินีองค์ปัจจุบันค่ะ พระราชินีสุทิดา หรือพระนามเต็มว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สมเด็จพระเทพ หรือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ภานะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ที หรือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนลองอ่านประโยคที่มีคำราชาศัพท์ แล้วนักเรียนลองบอกความหมายว่า ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร สมเด็จพระราชินีทรงโปรดการปั่นจักรยาน ทรงโปรด แปลว่าชอบ ความหมายของประโยคนี้คือ สมเด็จพระราชินีชอบการปั่นจักรยาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล แปลว่าทำบุญ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงมีความหมายว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำบุญ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อไปนี้จะเป็นคำราชาศัพท์ หมวดคำกริยา และคำที่ใช้บ่อยๆ ค่ะ คำกริยาคือคำที่บอกกิริยาอาการ ท่าทาง การแสดงออกต่างๆ ค่ะ มาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ประสูติ แปลว่า เกิด ตรัส แปลว่า พูด บรรทม แปลว่า นอน ประทับ แปลว่า นั่ง เสด็จ แปลว่า ไป ทรงยืน แปลว่า ยืน ทรงเครื่อง แปลว่า แต่งตัว ทรงโปรด แปลว่า ชอบ ทรงคม หรือถวายบังคม แปลว่า ไหว้ เสด็จลง แปลว่า ไปใกล้ๆ ถวาย แปลว่า ให้ ทรงกริ้ว แปลว่า โกรธ รับสั่ง แปลว่า สั่ง ทรงมีพระราชดำริ แปลว่า มีความคิด ทรงถาม ตรัสถาม แปลว่า ถาม เสด็จพระราชดำเนิน แปลว่า เดินทางไป หมายถึงไปที่ไกลนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์ หมายถึงแต่งหนังสือหรือแต่งเพลง ทรงพระสรวล หมายถึงหัวเราะ ทรงพระปรมาภิไธย หมายถึงลงลายมือชื่อ ทรงพระเกษมสำราญ หมายถึงมีความสุขสบาย เสด็จแปรพระราชฐาน หมายถึงย้ายที่อยู่ เสด็จนิวัตร แปลว่า เดินทางกลับ ทรงพระอักษร แปลว่า เรียน เขียน หรืออ่าน สรงพระพักตร์ แปลว่า ล้างหน้า ทอดพระเนตร แปลว่า ดู พระราชทานพร แปลว่า อวยพร มีพระราชปฏิสันถาร แปลว่า ทักทาย สวรรคต แปลว่า ตาย โบกพระหัตถ์ แปลว่า โบกมือ ชำระพระหัตถ์ แปลว่า ล้างมือค่ะ พระราชนิพนธ์หรือบทพระราชนิพนธ์หมายถึงผลงานการประพันธ์ สนพระทัยหรือสนพระราชหฤทัย แปลว่าสนใจ วันเฉลิมพระชนมพรรษา แปลว่า วันคล้ายวันเกิด พระบรมราชโองการ แปลว่าคำสั่งแต่งตั้ง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แปลว่า มอบให้ พระราชทาน หมายถึงให้ คำนี้หมายความว่า พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศ์ชั้นสูงนะคะ เป็นผู้ให้เรา ต่อไปคำว่าประทาน ประทานก็หมายถึงให้ แต่ใช้สำหรับพระราชวงศ์ชั้นรองลงมานะคะ พระราชกรณียกิจ หมายถึงงานหรือการงานต่างๆ ทีนี้เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประทับนั่ง เมื่อทรงมีพระราชปฏิสันถารกับราษฎร คำว่าทรงประทับนั่ง แปลว่านั่งลง พระราชปฏิสันถาร แปลว่า ทักทาย พูดคุย เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่งลงเมื่อได้พูดคุยทักทายกับราษฎร ประโยคต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาแหล่งน้ำทางการเกษตร คำว่าทรงมีพระราชดำริ หมายถึงมีความคิด ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความคิดที่จะให้พัฒนาแหล่งน้ำทางการเกษตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินี แปลว่า พระเจ้าอยู่หัวมีคำสั่งแต่งตั้งพระราชินีค่ะ คณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปลว่า คณะรัฐมนตรีให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ข้าราชบริพารถวายการรับใช้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คำว่าถวายแปลว่าให้ ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า ข้าราชบริพารให้ความช่วยเหลือพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระราชดำเนินไปงานแสดงสินค้าโอท็อป คำว่าเสด็จพระราชดำเนิน แปลว่าเดินทางนะคะ ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เดินทางไปงานแสดงสินค้าโอท็อป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ทรงประกอบพระกรณียกิจ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม คำว่า ประกอบพระกรณียกิจ หมายความว่าทำงานนะคะ ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทำงาน หรือปฏิบัติงานที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าตรัสถามนักศึกษาที่มารับเสด็จ คำว่าตรัสถามก็คือการถามคำถามนะคะ ค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ทรงแต่งองค์ได้งดงามมาก คำว่าแต่งองค์ก็หมายถึงแต่งตัวนะคะ ดังนั้นก็หมายความว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์แต่งตัวได้สวยงามมาก อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ